สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home ครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่
ครับ
เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็ติดตามหัวข้อที่น่าสนใจกันอยู่กับเรา สาม คนนะครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
วันนี้เรื่องที่เราจะเอามาพูดคุยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอองตวนกรีซมันน์ครับ ก็หลังจากที่บาร์เซโลนานะอย่างที่เราทราบกันครับ ก็เผชิญปัญหาวิกฤตนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยทำให้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างเสียหายครับ
อืม
เพราะว่าไม่สามารถต่อสัญญากับลิโอเนลเมสซี่ได้ แถมจำใจจะต้องปล่อยกรีซมันน์ออกไปนะครับ เพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยในส่วนนี้ เจ้าตัวเนี่ยก็เลือกที่จะย้ายกลับนะไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดครับ
ครับ
อดีตต้นสังกัดของเขา วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการกลับไปเยือนทีมเก่า ตอนนี้ครั้งนี้ฤดูกาลถัดจากนี้เนี่ยกรีซมันน์จะต้องพิสูจน์อะไรบ้างนะครับ แล้วแอตมาดริดเนี่ยเรียกได้ว่าจะเข้าสู่ยุคทองของพวกเขาหรือเปล่า
อืม
ด้วยขุมกำลังที่มีให้เลือกใช้งานมากมายในตอนนี้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ
ครับ
นี่เลย นี่น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ อย่าลืมเติมความสดชื่นด้วยนะครับ
สุดยอด ขอคำว่า กริสมัน
กรีซมันน์
สุดยอด
สุดยอดกลับบ้านหน่อย
ต้องอย่างนี้
นี่นะครับ
กลับบ้าน
แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยครับ บัตรเครดิต LINE Point Credit Card ตอบโจทย์คนที่ชอบสะสม point เอาไว้ใช้งานคืนเยอะได้ไวใช้ให้สุดครับ ทุกการใช้จ่ายได้ LINE Point สามเปอร์เซ็นต์ แบบไม่จำกัดการรูด หนึ่ง LINE Point เท่ากับ หนึ่ง บาท แล้วก็ได้ LINE Point คืนไวไม่ต้องรอ หนึ่งรอบบัญชีเหมือนบัตรทั่วไปนะครับ ใช้แทนเงินสดได้ใน สามแสน ร้านค้าครับ แล้วก็ผูกกับบัญชีของ Rabbit Line Pay ได้ สมัครได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาครับ
อืม
ตอนนี้หน้าบัตรมีเลือก สาม แบบ สีดำเป็น Limited Edition นะครับ
ครับ
หรือว่าจะสมัครในแอปพลิเคชันของ K Plus ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
จัดไป
ครับผม
อ่า โอเค เข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเอ่อเกริ่นกันก่อนนะ ว่าในดีลของอองตวนกรีซมันน์ครับ ย้ายจากบาร์ซ่าไปอยู่กับแอตมาดริดนะ ก็เมื่อวานนี้ทำการเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายละเอียดเกี่ยวกับสัญญานะครับ แอตมาดริดก็ยืมตัวนะ มาจากบาร์ซ่าจ่ายค่ายืมตัวเนี่ยสิบล้านยูโรครับ แล้วก็มีออปชั่นบังคับซื้อ
อืม
สี่สิบ ล้านยูโร โดยมีเงื่อนไขนะครับว่าถ้าเกิดกรีซมันน์ลงสนามให้กับแอตมาดริดได้ครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเกมที่ลงเล่นทั้งหมดเนี่ยแอตมาดริดจะต้องใช้ออปชั่นบังคับซื้อโดยทันทีนะแล้วก็
อืมอืม อ๋อ
อืม
เราดูจาก ดูจากตัวนักเตะแล้วเนี่ยยังไงเขาก็ต้องลงให้แอตมาดริดครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอันนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยหมายความว่าจำนวนเงินที่บาร์ซ่าจะได้รับก็คือเอ่อรวมกับค่ายืมตัวก็คือห้าสิบล้านยูโรนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นั่งให้สัมภาษณ์นะถ่ายคลิปวิดีโอหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติเนี่ยก็บินมาที่มาดริดเลยเจ้าตัวก็บอกนะครับว่า
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าต้องเลือกย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยยังไงเขาก็อยากจะกลับมาสู่แอตเลติโกเพราะว่านี่ก็คือบ้านของเขาแล้วก็จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่มีครับเพื่อตอบแทนนะผลงาน ทั้งแฟนบอลแล้วก็ตอบแทนทั้งสโมสรที่พยายามในการดึงตัวเขากลับมาแล้วก็ดีใจมากๆที่จะได้ร่วมงานกับเดโก้ซิเมโอเน่อีกครั้งหนึ่งด้วย นี่นะครับแล้วก็พร้อมกับซื้อพร้อมกับทรงผมใหม่นี่ตัดสั้นแล้วก็เซ็ตแบบเหมือนกับย้อนวัยเหมือนกันนะในยุคสมัยที่เขาแจ้งเกิดเนี่ยก็เป็นแบบทรงผมสั้น
อืมนะครับ
นะครับ
อืม
ครับใส่เบอร์แปดด้วยเบอร์เก่าของซาอูล ยีเกสนั่นเองนะทีนี้ครับเรามาดูบทวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่าว่ากรีซมันน์กลับมาอยู่กับแอตเลติโกมาดริดหนนี้จะเป็นยังไงนะครับเรื่องแรกเขาบอกว่าการกลับบ้านรอบนี้ของกรีซมันน์มีบททดสอบรออยู่หลายข้อเหมือนกันเพราะว่าช่วงเวลาสองปีกับบาร์ซ่าเนี่ยถามว่าแย่ไหมก็ไม่ถึงกับแย่ครับแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับแน่นอนว่าในแง่ของธุรกิจเนี่ยการยืมตัวก่อนพร้อมออปชั่นบังคับซื้อขาดสี่สิบล้านยูโรกับฝีเท้าของกรีซมันน์ที่เป็นระดับโลกเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ดีทีเดียวเพราะว่าตอนที่ขายให้เนี่ยขายให้บาร์ซ่าด้วยค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรถูกไหมครับขายไปหนึ่งร้อยยี่สิบได้กลับมา ค่ายืมสิบล้านและถ้าจะเอาถาวรสี่สิบรวมเป็นห้าสิบถ้าเกิดใช้และเล่นดีถือว่าคุ้มค่ามากๆแต่อย่างไรก็ตามครับเขาบอกว่าตราหมีกับกรีซมันน์เองก็มีบทพิสูจน์ที่ต้องทำร่วมกันอยู่นั่นก็คือฟอร์มของกรีซมันน์นั่นเอง ฟอร์มของกรีซมันน์กับบาร์ซ่าสองปีอ่ะไม่ได้ top เหมือนตอนก่อนย้ายออกไปพวกเขาต้องกู้ฟอร์มกลับมาให้ได้ครับเอาจำนวนประตูก่อนเลยนะครับสองปีกับบาร์ซ่ายิงทุกรายการปีแรกสิบห้าลูกปีต่อมายี่สิบลูก ถือว่าน้อยสุดนับตั้งแต่อยู่กับเรอัลโซซิดัดเลยคือหนสุดท้ายที่น้อยขนาดนี้ย้อนกลับไปคือตอนอยู่เรอัลโซซิดัดเลยนะครับเพราะว่าตอนอยู่กับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยยิงได้เยอะตลอดเวลา อย่างที่สองคือเรื่องของการหาโอกาสยิงประตูครับช่วงเวลากับบาร์ซ่าปัญหาที่สื่อเขาวิเคราะห์มาคือเรื่องของความมั่นใจกรีซมันน์พลาดโอกาสทองเหน่งๆไปยี่สิบเอ็ดครั้งถือว่าเยอะทีเดียว นอกจากนี้ครับการคุกคามเกมรุกการยิงประตูแบบจ่อๆที่ควรเป็นประตูเนี่ยค่า เอ็กซ์ จี Expected Goal เนี่ยกรีซมันน์อยู่ที่ สิบเก้ จุดหกเก้า อันดับ สิบสาม ของลีก ซึ่งเป็นรองโคเซลูของอาราเบสด้วยซ้ำ แล้วก็ห่างกับคาริมเบนเซม่า ห่างกับเมสซี่เยอะมากๆ ยิ่งกับเมสซี่เนี่ยสองเท่ากว่าเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการสร้างโอกาสกรีซมันน์ทำไป เจ็ดสิบห้า ครั้ง ถ้านับในทีมบาร์ซ่าเนี่ยน้อยกว่าแฟรงกี้เดยองอีก น้อยกว่าจอร์ดี้อัลบา และแน่นอนครับ น้อยกว่าลีโอเนลเมสซี่ที่เป็นอันดับหนึ่งของทีม จะเห็นว่าอิทธิพลด้านเกมรุกเนี่ยเขาดู drop ไปหมดเลย ถ้าเทียบกับตอนอยู่แอตเลติโกมาดริด เดี๋ยวต้องดูฟอร์มกันว่าพอย้ายทีมรอบใหม่เนี่ย จะเอาฟอร์มตอนอยู่แอตมาดริดภาคแรกกลับมาได้หรือเปล่าครับ
อืม
คือเรื่องนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าแฟนๆเนี่ยเขาก็แซวกันบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดกลับไปแอตมาดริดแล้วฟอร์มเทพขึ้นมาเนี่ยบาร์ซ่าจะต้องเสียใจแน่ๆคืออยากจะบอกว่า
อืม
ไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าเขาเคยฟอร์มเทพกับแอตมาดริดมาแล้ว <laughs> นี่คือสโมสรที่เขาเคยเทพมาก่อนดังนั้นเราจะใช้คำว่าถ้าเกิดเขากลับไปฟอร์มเทพ
จริงเออ อันนี้จริงอันนี้จริง
บาร์ซ่าจะเสียใจไม่ได้คือดูจากสถิติต่างๆการอยู่กับบาร์ซ่า พวกค่าการยิงประตูค่าการสร้างสรรค์โอกาสเขาไม่ได้เยอะเหมือนกับสมัยอยู่กับตาหมีไม่แปลกใจครับเพราะว่าตอนนั้นมีลิโอเนลเมสซี่อยู่มันเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่ากรีซมันน์ไม่ได้เล่นเป็นแกนหลักไม่ได้เล่นเป็นหัวใจสำคัญในในระบบของบาร์ซ่าส่วนใหญ่มันก็จะไปขึ้นกับเมสซี่ดังนั้นค่าพวกนี้
อืม
อืม
มันก็จะลดหลั่นลงมาแต่จุดที่แฟนๆของของบาร์ซ่าคาดหวังในตัวของกรีซมันน์มากกว่านั้นน่ะนั่นก็คือเรื่องของการจบสกอร์นะครับจริงๆอ่ะมีลูกที่แบบควรยิงได้
ครับ
แบบไม่ควรพลาดอ่ะแต่พลาดง่ายๆหลายต่อหลายครั้ง อันนี้ก็คือความความผิดหวังแล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง
อืม เออ
อันนี้ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะไม่ใช่ว่าผมเป็นแฟนบาร์ซ่าแล้วกรีซมันน์ย้ายออกแล้วผมมานั่งแบบเอ่อกล่าวหานักเตะเพราะว่าเขาย้ายออกไปแล้วไม่ใช่แต่อันนี้คือจะอธิบายให้ฟังว่าแฟนบาร์ซ่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาผิดหวังตรงจุดไหนนอกเหนือจากเรื่องของการยิงประตูแล้วนะครับหลักๆเนี่ยคือระบบ ที่กรีซมันน์เล่นกับบาร์ซ่ามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเข้ากับสไตล์ของตัวนักเตะเอง อ่าตัวของกรีซมันน์เป็นคนที่ชอบลงมาล้วงบอลต่ำนะครับชอบลงมาอยู่ในแดนตัวเองอะครับลงมาเชื่อมเกมซึ่งบทบาทนั้นมันมีคนอื่นที่คอยทำอยู่แล้วภายใน
อืม
ภายในทีมบาร์ซ่าถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยเราจะเห็นความต่างเพราะว่ากับฝรั่งเศสเนี่ยเขาเล่นเป็นเบอร์สิบนะคือเล่นเป็นหน้าต่ำที่ยืนอยู่หลังกองหน้าเขาจะสามารถมีอิสระลงมาล้วงบอลได้แต่กับบาร์ซ่ามันไม่มีระบบแบบนั้นครับมันก็เลยกลายเป็นว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำกับบาร์ซ่ามันดูติดติดขัดขัดก็เลยทำให้ฟอร์มเนี่ยมันไม่เปรี้ยงเท่าที่ควรนั่นเอง
อืม อืมมัน
อืม
ตามสถิติที่ออกมามันก็อย่างที่ขวัญพูดอะนะ คือส่วนหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งการเล่นเนี่ย บางทีไปเล่นปีกด้วยใช่ไหม แบบไม่ได้ถนัด
อืม
แต่ว่าไอ้ที่ขวัญบอกว่ายิง โอกาสเหน่งๆและยิงไม่เข้าเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่ความมั่นใจเขาเป็นแบบนั้นจริงๆนะ เพราะว่า
ใช
สถิติออกมา
่
ยี่สิบเอ็ด ครั้งยิงไม่เข้าเนี่ย ที่แบบเหน่งๆ
ผมว่า ผมว่าหลักๆเลยคือกรีซมันน์เขาเป็นนักเตะที่เกิดมาเพื่อเป็นเอสของทีม อันนี้อย่างแรกนะครับ
อืม
แล้วอยู่กับเมสซี่ต้องยอมรับว่า โอ้โห เมสซี่เขาเขาเป็นเอสยิ่งกว่า โอกาสที่ไปแล้วจะไม่คลิก ผมว่ามันก็มีมุมเข้าใจกันได้ เพราะว่ากรีซมันน์ผมว่าเขาเขาไม่ได้เหมาะกับแผน สี่สามสาม ขนาดนั้น เพราะถ้าเขาเล่น สี่สามสาม อ่ะ บางทีก็ต้องยืนหน้าบ้าง ยืนเป็นปีกบ้าง ถูกไหมครับ แต่กับที่แอตเลติโกมาดริดตอนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเล่นแผน สี่สี่หนึ่งหนึ่ง ยืนเป็นหน้าต่ำ
อืม
อันนั้นคือตำแหน่งที่ดีสุดของอองตวนกรีซมันน์ คือไม่ใช่เบอร์สิบ
ใช่
playmaker นะ แต่เป็นหน้าต่ำอ่ะตัววิ่งสอดขึ้นไปยิง แล้วผมให้ดูกับทีมชาติ ดูตอนที่เล่นฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด และเป็นแชมป์โลก ปีนั้นดิดิเย่เดชองพูดเอาไว้ในคลิปสารคดีเลยว่าเล่นแผน สี่สี่สอง แล้วกรีซมันยืนหน้าคู่กับชิรู
อืม
ชิรูชงให้กรีซมันยิงปีกขวาเอ็มบัปเป้ปีกซ้ายแบรสมาตุยดี้ฝรั่งเศสแชมป์โลก แต่ยูโรหนล่าสุดที่เล่นมาเนี่ยกรีซมันโดนจับไปยืนเป็นปีกขวา
อืม
เล่นไม่ออกครับ ผมว่าคือกรีซมันจริงๆ ผมว่าเล่นหน้าต่ำมันดีสุด แต่โดนจับไปยืนเป็น่ปีก
ใช
เป็นตัวเปิดป้อเนี่ยผมว่ามันมันใช้งานกรีซมันได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ให้ดีสุดผมว่าต้องยืนตรงกลางนี่แหละ
อืม
ถอยลงมารับบอลสอดขึ้นมายิง
ใช่
ผมว่ากรีซมันเป็นนักเตะ แบบเดียวกับโทมัสมูลเลอร์ที่เติมขึ้นไปยิงในกรอบเขตโทษเก่ง ผมมองแบบนั้นนะ
ประมาณนั้น
อืม
ครับแล้วทีนี้คนก็จะถามว่าอ่ะแล้วรู้ว่าไม่เข้าระบบเนี่ยแล้วบาร์ซ่าเซ็นไปทำไมตอนนั้นต้องเท้าความนิดหนึ่งสั้นๆก็เป็นยุคของโจเซฟมาเรียบาโตเมลแล้วบาโตเมลเนี่ยคือพยายามมองหาใครคนใดคนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม
สื่อออกมาแฉกัน ที่หลังจากเสียเนย์มาร์ไปแล้วเนี่ยนะเขาพยายามเซ็นเอาอุสมานเดมเบเล่ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์
ครับ
เอาฟิลิเป้คูตินโญ่ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ทีนี้บอร์ดในยุคของบาโตเมลเลยอยากจะได้ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามามีทั้งเรื่องของมูลค่าทางการตลาดมีทั้งเรื่องของภาพลักษณ์มีทั้งเรื่องของเอ่อฟอร์มในสนามนะคือเขาเขามองข้ามเรื่องของกีฬาแต่เขาเอาเรื่องของของภายนอกก่อนเอาเรื่องของภาพลักษณ์ขึ้นมาชูแล้วก็มองไปที่กรีซมันน์อาจจะตอบโจทย์เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่ากรีซมันน์เป็นนักเตะที่ชื่อดังและประสบความสำเร็จถูกไหมครับได้แชมป์
อืม
อืม
โลกกับฝรั่งเศสมาแล้วดังนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะฉีกสัญญามาทั้งๆที่มาดูวิเคราะห์กันจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์วิธีการเล่นของบาร์ซ่าเลย
แต่เอาจริงๆป่ะ คือตอนซื้อใครมันจะไปรู้ล่วงหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเล่นแล้วไม่คลิกถูกไหม
ใช่
เพราะว่าโอเคเราอาจจะบอกว่ากรีซมันเป็นเอส
ใช่
แต่อย่าลืมว่าเนย์มาร์ยังเล่นกับเมสซี่ได้ ถูกไหม
อืม
ซัวเรสก็เล่นได้
อืม
ผมว่ามัน มันเรื่องนี้มัน มันเหนือการคาดเดาเหมือนกันนะบางทีผมว่า
ใช่ใช่ อ่ะ
ครับ
ทีนี้เกี่ยวกับเรื่อง การบ้านที่เดี๋ยวแอตมาดริดเดี๋ยวผมว่าซีเมโอเน่คงมีคำตอบกับการใช้ กรีซมันน์ยังไง ผมว่าเขาใช้มานานแล้วเขาน่าจะรู้ดีถูกไหมดังนั้นเดี๋ยวเรารอดูดีกว่า
อืม ครับ
แต่ว่าเราต้องมาสรุปภาพรวมของตลาดหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรื่องอื่นต่อ เพราะว่าในตลาดรอบนี้ถือว่าแอตเลติโกมาดริดเสริมแกร่งได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ที่สื่อ
ดีครับ
ต่างประเทศเขาวิเคราะห์ให้ฟัง อย่าง The Athletic ยู เค เนี่ยบอกว่าทำได้ดีเลยนะครับ เราลองมาไล่เรียงครับมีใครบ้าง เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นชื่อมาอ่ะก็หลักๆมี ห้า คนนะครับ คนที่เสียเงินซื้อมาแพงที่สุดเนี่ยในในภาพเนี่ยเขาจะเป็นเงินหลักเงินปอนด์นะนะครับ
อืม
ก็เป็นโดริโกเดอปอนะครับ สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ถ้าคิดเป็นยูโรเนี่ยก็ประมาณ สามสิบหก ล้านยูโร ส่วนรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นมาเทอุสคุนย่านะครับ ราคา ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับนะก็ถ้าคิดเป็นหลักเงินยูโรก็ประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านยูโร สองคนนี้ก็เอามาจากอูดิเนเซ่กับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน อันนี้จะมีค่าตัว
อืม
ส่วนพวกที่ยังไม่มีค่าตัวอ่ะกริสมันครับกริสมันเป็นการยืมก่อน โอเคอาจจะมีค่ายืม แต่เขายังไม่ได้นับว่าเป็นค่าค่าตัวจริงๆไง ค่าตัวจริงๆต้องรอเซ็นขาดอีกทีหนึ่ง
อืม
ส่วนจะมีอ่ามาโกสเปาโลอันนี้ได้มาฟรีครับ ได้มาฟรีจากฟูมิเนนเซ่ แล้วก็ปล่อยยืมต่อเลย ให้ฟามิฟามิคาอะไรเนี่ย ยืมตัวไปต่อนะครับ แล้วก็มียืมอ่ามีได้ได้มาอีกคนนึงครับ ยืมตัวมาเป็นเบนชัมแมงเลอกงอ่าคนนี้ได้มาจากโมนาโกครับ
อืม
เป็นเอาประตูมาเป็น backup ก็ค่อนข้างเสริมได้ดีทีเดียวที่สื่อเขาชมนะครับ
อืม
อืม พวกคุณว่ายังไงดูจากตลาด
คือ
มันมีขาออกด้วยนะ
ใช่มี
แรก
จริงๆขาออกมีซาอู
มี
แต่ว่าแต่ว่าซาอูเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้เสียหายอะไรมาก เพราะว่า
ได้เดอะปอลมาแล้วไง
คือก็ได้ได้เดอปอมาแล้ว แล้วจริงๆกองกลางก็ยังมีให้เลือกใช้งานอีกหลายคนเลย
อืม
ไม่ได้ว่าขาดอะไรแบบนี้
ครับ คือสื่อเขาสื่อสเปนหลายๆหลายๆเจ้าเขาวิเคราะห์ว่าว่าแนวรุกเนี่ยเยอะเกินไปด้วยซ้ำกับแอตมาดริดที่เล่นหลักๆด้วยระบบหน้าคู่นะครับ
โหดจัดนะนะ
<laughs> แนวรุกเนี่ยมันดูตัวเลือกแบบมันเยอะมากๆที่เราไล่ชื่อมีใครอ่ะมีกรีซมันน์มีซัวเรสนะมีคอเรอาที่หลังๆก็ปรับไปเล่นเป็นกองหน้านะมีมาเตอุสคุนย่ามีชูอัลเฟลิกซ์ห้าคนแล้วอ่ะแต่ซิเมโอเน่มักจะเลือกใช้เป็นกองหน้าคู่หรือบางครั้งอ่ะมากสุดอาจจะเป็นอาจจะเป็นเป็นหน้าเดี่ยวแล้วก็มีหน้าต่ำอีกสักคนหนึ่งนะ
อืม ครับ
ก็ต้องมาดูว่าด้วยบทบาทของของกรีซมันน์ที่เข้าไปเนี่ยผมยังเชื่อยังมั่นใจว่าเข้าไปยังไงกรีซมันน์ก็เป็นตัวจริงให้กับแอตมาดริดแต่ผมไม่รู้ว่าเซมิโอเน่เขาจะปรับ
อืม
อือฮึ
ระบบการเล่นเพื่อให้มันเอื้อกับกรีซมันน์หรือเปล่า
อืมอืมอืม
อืม เรื่องของการเสริมทัพ เดี๋ยวพวกไลน์องไลน์อัพเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันตอนท้าย แต่เรื่องของการเสริมทัพถ้าดูจากที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยตัดเกรดในตลาดยุโรปไปแล้วทีนึงถูกป่ะ
อืมอืม
ผมว่า
อืม
ผมว่าหลายๆคนก็ให้ A กันนะถ้าดูจากชื่อชั้นที่คุณเอากรีซมันน์กลับมาได้คุณได้โรดิโกเดอปอลเนี่ยถือว่าน่าพอใจเลย
ใช่ นะครับอ่ะทีนี้ พูดถึงขยายความเรื่องของการเสริมทัพหน่อยนะครับตรงจุดนี้เนี่ยสื่ออย่าง The Athletic เขาก็ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเขาบอกว่านอกเหนือจากกรีซมันน์แล้วนะครับดีลที่ทางฝั่งแอตมาดริดได้เพิ่มมาเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดา
อืม ครับ
นะคนแรกเลยคือโรดริโกเดอปอครับก็คือฟอร์มแจ่มมากๆหลังจากที่ลงเล่นไปสามเกมหนึ่งร้อยเจ็ดนาทีนะครับทำได้หนึ่งแอสซิสต์นะสิ่งที่แอตมาดริดจะได้ในระยะยาวเนี่ยคือมิติการเล่นเกมรุกของเดอปอครับโดยมีสถิติจากปีก่อนครับเป็นมิดฟิลด์ที่มีทักษะการเลี้ยงกินตัวและการพาบอลขึ้นหน้าการจ่ายบอลยาวการคอสบอล
อืม
เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ด สังเกตดูนะครับ สองสีที่มากที่สุดนะครับคือการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งการผ่านบอลสำเร็จการโยนบอลยาวการเปิดคอสคือเกือบจะเต็มแม็กทั้งหมดเลยนี่คือจุดเด่นของเขา
อืม
นะถือว่าเป็นมิดฟิลด์ในระดับท็อปเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราถามถึงทักษะการเลี้ยงบอลการเปิดบอล
อืม ใช่ครับ
เนี่ยครับจะสังเกตเห็นภาพสอง สองสีนะครับ นะ แล้วก็อีกคนนึงครับคือคุณย่ากองหน้าวัยยี่สิบสองโอเคครับว่าชื่อเสียงเนี่ยของเขาอาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักแต่ถ้าลงลึกเรื่องของสถิติอันนี้คือกราฟทักษะของคุณย่าถือว่าเข้ามาเติม
ใช่
อืม
เต็มในแนวรุกนะครับตำแหน่งที่ถนัดเนี่ยคือ ซี เอฟ หรือว่าหน้าต่ำแต่สามารถโยกไปเล่นริมเส้นได้ครับอ้างอิงจากสถิติปีก่อนกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินโยกไปเป็นปีกซ้ายมีทักษะการเลี้ยงพาบอลขึ้นหน้าที่ดีแถมยังเป็นสายเล่นเกมรับอ่าลงมาช่วยเพื่อนๆนะในการตัดกงตัดเกมด้วยแล้วก็มีการผ่านบอลที่ค่อนข้างจะแม่นยำนี่สังเกตดู
อืม
นี่
นะครับผมว่า
ดังนั้น พอ อืม
ฝั่งแอตมาดริดอ่ะเขาพยายามมองหาแนวรุกที่มีความยืดหยุ่น
อ่าขวัญก่อน นั่นแหละ นั่นแหละที่จะพูด
ที่ โยกไปเล่นหลายตำแหน่งได้คุณย่าอาจจะตอบโจทย์
อืม
สเปคตรงสเปคเอลโชโลเขา
ใช่ ใช่สเปคเลย
มันตอบโจทย์ที่ขวัญบอกด้วยไงว่า
อืม
เอ๊ะ มันเป็นศูนย์หน้ามันใส่ได้ทีละสองคน แล้วถ้ามันมีห้าคนน่ะมันดูเยอะไปใช่ไหม แต่ถ้าคุณย่า
อืม
อืมอืม
สามารถไปริมเส้นได้ด้วยอ่ะ มันก็เป็นออปชั่นเสริม แล้วจริงๆคุณย่าถ้าดูจากตำแหน่งหน้าต่ำอย่างเงี้ย ผมว่าให้เขาถอยลงมาแบบนิดนึง ไม่ต้องยืนสูงมาก เขาก็เล่นได้นะ เหมือนกับดูจากวิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึอืมฮึนะ
อืม ครับผม
อันนี้คือฟอร์มของสองนักเตะใหม่ทีนี้ครับมีอีกหนึ่งเรื่องที่สื่อเขาวิเคราะห์มา The Athletic ยู เค บอกว่าการที่ แอตเลติโกมาดริดเสริมทัพได้ดีในซัมเมอร์เนี้ยเขาบอกว่ามันเหมือนกับเป็นการที่พวกเขารู้ครับว่าบาร์ซ่ากับเรอัลมาดริดสองเต็งแชมป์ทุกๆปีเนี่ยกำลังเจอปัญหาด้านการเงินพวกเขาเลยฉวยโอกาสนี้แหละเสริมทัพเพื่อให้แอตมาดริดสานต่อยุคทองของพวกเขาให้ได้
อืม
ข้อมูลบอกว่าปกติแล้วนะครับ เวลาแอตมาดริดได้แชมป์ลาลิก้าสเปนใช่ไหมครับ มักจะป้องกันแชมป์ไม่ได้ครับ พวกเขาได้ไป สิบเอ็ด ครั้ง ป้องกันแชมป์ได้แค่ สอง ครั้งเท่านั้น ซึ่งหนล่าสุดที่ป้องกันได้คือปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ถึงห้าหนึ่ง โน่นเลยครับ หรือหลังได้แชมป์ปี เก้าห้าถึงเก้าหก ปีถัดมาก็ฟอร์ม drop จนถึงขั้นจบอันดับ ห้า มีแต้มตามเรอัลมาดริด ยี่สิบเอ็ด แต้ม หนก่อนหน้านั้นครับ ปี สองพันสิบสาม สิบสี่ ได้แชมป์นะครับ ยุคที่มีบีย่า คอสตา กูตัวส ปีต่อมาจบอันดับ สาม แต้มน้อยกว่าบาร์ซ่า สิบหก แต้ม จะเห็นว่าพอได้แชมป์ปุ๊บ ส่วนใหญ่ปีต่อมาฟอร์ม drop ทันที เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซิเมโอเน่เคยบอกว่าตอนปี สองพันสิบสี่ อ่ะ เหตุผลที่ฟอร์มตกเพราะอะไร เพราะเสียตัวหลักเยอะเกินไปครับ กูตัว คอสตา บีย่า มันทำให้ทีมรักษามาตรฐานยาก แต่หนเนี้ย เวอร์ชั่นปัจจุบันเนี่ย ทีมแทบไม่เสียตัวหลักเลย คือโอเคอาจจะเสียซาอูล แต่ซาอูลปีที่แล้วก็เป็น เป็นฟอร์มตกกับแอตเลติโกมาดริดแล้ว พูดว่าตัวจริงได้ไม่เต็มปากเหมือนกัน
อืม
แล้วเขาได้โรดิโกเดอปอลมาแทนที่ไง ผมว่าเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องนี้ และอย่างที่ทราบกันดีครับ มาดริดกับบาร์ซ่าเจอปัญหาทางการเงิน ไม่เข้าร่วมโครงการกู้เงินของ ซี วี ซี พวกเขามีปัญหาเรื่องเพดานค่าเหนื่อย แล้วก็ต้องลดเงินลด budget ต่างๆ เต็มไปหมดเลย นี่เลยเป็นโอกาสดีครับ ให้ตราหมีพยายามคว้าโอกาสป้องกันแชมป์ให้ได้เป็นครั้งแรกในรอบ หกสิบ ปีเลยทีเดียว
คือเรื่องนี้นะครับเอาจริงๆเนี่ยผมเคยพูดเอาไว้แล้วว่าถ้าใครได้ตามดูตลอดเนี่ยจะรู้ว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็มีก็มีหนี้สินน่ะไม่ได้น้อยไปกว่าบาร์ซ่า
อืม
และเรอัลมาดริดเลยนะครับเป็นหนี้ในระดับแบบเก้าร้อยพันถึง
ครับ
หนึ่งพัน ล้านยูโรด้วยซ้ำด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่า
อืม
คือเขามองเขาเล็งเห็นแล้วว่าในช่วงเวลาแบบนี้ถ้าเกิดเขาไม่ทำ แล้วถ้าเกิดบาร์ซ่ากับมาดริดตั้งตัวได้ขึ้นมาอีกทีนึงอ่ะโอกาสที่เขาจะทำให้มันเกิดแบบซัมเมอร์ที่ผ่านมา
อืม
มันแทบจะเป็นไปได้น้อยมากๆเลยนะครับแล้วพอ
ครับ
อืม
มันสานต่อจากการเป็นแชมป์ในปีที่แล้วเรื่องของความมั่นใจ เรื่องของภาพลักษณ์เรื่องของสปอนเซอร์ต่างๆมันเข้าสู่สโมสรแล้วถ้าเขาลงทุนในซัมเมอร์นี้
อืม
แล้วจับพลัดจับผลูถ้าเขาป้องกันแชมป์ได้จริงๆอ่ะแอตมาดริดจะมองไปถึงเรื่องของการแบบต่อกรกับบาร์ซ่ามาดริดในระยะยาวหลังจากนี้พวกเขาจะไม่แพ้แล้วใช่เขามองแบบนั้นมากกว่าผมว่าเขาตัดสินใจถูกต้องแล้วครับที่เลือกที่เลือกช่วงเวลาแบบนี้
แบบยั่งยืน อืม อืม
อืม
ต่อครับ
อ่ะผมก็เห็นเห็นด้วยนะว่าแบบบางทีถ้าปล่อยช่วงเวลาดีๆแบบนี้ออกไปอ่ะบางทีก็ต้องเข้าใจว่าพอบาร์ซ่ากับมาดริดอ่ะถ้าเขาตั้งไข่ได้อย่างที่ขวัญบอกอ่ะ โอกาสที่แอตมาดริดจะกลับมาได้แชมป์อีกทีนึงมันก็ต้องรออีกหลายปีเหมือนรอบที่แล้วเห็นไหมเว้นมาแบบเจ็ดปี
รอนาน
กว่าจะได้แชมป์ใหม่ทีแล้วถ้าสักครั้งหนึ่งคุณอยากจะแบบเป็นแชมป์ลาลิก้าสเปนให้มันได้สักสองปีติดอ่ะผมว่ามันเปลี่ยนเป็นเกียรติประวัติของสโมสรนะ
อืม
มันมันไม่ได้ทำกันง่ายๆไงผมว่ามันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับทีนี้อ่ะทิ้งก่อนที่เราจะทิ้งท้ายกันไปเนี่ยเราไปดูอันนี้กันดีกว่าขุมกำลังตัวจริงกับตัวสำรองนะครับของตาหมีกันหน่อยว่าแน่นปึกขนาดไหนแล้วเดี๋ยวเรามาลงความเห็นกันนะว่าเราคิดว่าเนี่ยพอไหมกับการป้องกันแชมป์แล้วก็พอไหมกับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปต่อสู้กับเสือสิงห์กระทิงแรดนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นมาอันนี้เอาแบบเป็นแผนการเล่นหลักก่อนเดี๋ยวมันจะมีขึ้นมาอีกแบบนึงเป็นแบบว่าแยกเป็นกองกลางกองหน้ากองหลังอีกทีนึงแต่อันนี้เอาแบบเป็นแผนการเล่นนะก็จะเห็นว่าแต่ละตำแหน่งก็จะมีตัวตายตัวแทนอย่างน้อยแบบหนึ่งคนน่ะแล้วก็โดยเฉพาะตรงกองกลางเนี่ยผมว่าจะเป็นจะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นทีเด็ดอย่างนึงนะอ่ะเราจะเห็นว่ามีโกเก้มีเดอปอมียอเรนเต้มีเลอมานะครับมีกองด็อกเบียมีเอเรราแต่พวกเนี้ยสังเกตไหมหลายๆคนนะอ่ะอย่างยอเรนเต้เนี่ยไปเล่นปีกได้โกเก้ไปเล่นปีกได้โกเก้ถอยมาเล่นตัวรับได้แบบมันเหมือนกับว่าแต่ละคนมันสามารถยืดหยุ่นโยกไปริมเส้นได้เล่นตรงกลางได้มันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะคืออันนี้เราพยายามใส่ผู้เล่นให้มันตรงตามตำแหน่งไปก่อนแต่เล่นจริงๆอ่ะหลายครั้งเอาตัวไม่ตรงตำแหน่งไปเล่นวิงแบ็กก็เยอะ
ใช่ครับ อืม ครับ อือฮึๆ ใช่
<laughs> นะครับอ่ะวิงแบ็กซ้ายขวาก็จะมีกาลาสโก้กับโรดี้กาลาสโก้ก็ขึ้นไปเล่นกองหน้าได้ด้วยในช่วงนัดแรกๆของซีซั่นนี้หลายๆคนก็จะเห็นนะครับที่เปียเวอร์ซาโก้ก็เล่นตรงวิงแบ็กได้นะครับแล้วก็อ่าเวอร์ซาโก้เองก็เล่นเซนเตอร์ตัวขวาได้ในระบบหลังสามนะครับแล้วก็เซนเตอร์ก็มีให้เลือกใช้งานเพียบเลยครับโฮโมโซ
อืม
คิมิเนสซาวิชนะครับกงด็อกเบียก็มาเล่นเซนเตอร์ได้เหมือนกันถ้ายามจำเป็นแล้วก็มีฟิลิเป้อีกคนหนึ่งส่วนผู้รักษาประตูก็แน่นอนโอบักก็ยังเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกนะครับส่วนตัวรุกอย่างที่บอกครับกรีซมันคอเรอาเนี่ยโอ้โหคือฟอร์ม top มากตั้งแต่เปิดซีซั่นมาคอเรอายิงไม่รัวๆเลยนะครับแล้วก็มีซัวเรสมีเฟลิกอีกมีคุนย่าอีกเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นอีกภาพหนึ่งมาเราจะเห็นแบบเห็นเห็นยืนเรียงเป็นแถวๆเราจะเห็นว่าตัวรุกเนี่ยโอ้โหโดยเฉพาะตัวรุกอย่างที่ขวัญบอกมันมันมหาโหดจริงๆครับแล้ว
อืม
อืม
เหมือนเขาใส่ใครมาด้วยวะเนี่ยคนขวาสุดอะเหมือนใส่เป็นดาวรุ่งมาอีกคนนึงด้วยเป็นอีกอีกคนนึงด้วยนะที่เราไม่ได้ใส่มาในตอนแรก
ครับ
อ่า
อืม
คิดว่าไง
รู้สึกไงกันบ้างรู้สึกว่านี่พร้อมไหมสำหรับการป้องกันแชมป์
ผมว่า เอาอย่างแรกก่อนนะ ผมว่าแอตมาดริดสภาพทีมอัปเกรดขึ้นจากปีที่แล้ว บาร์ซ่า drop ลง มาดริดโอเคได้ดาวิดอาราบามาแต่เสียรามอสเสียราฟาเอลวารานผมว่า drop ลงไปนิดนึง แต่แอตมาดริดในสามทีมนี้คือทีมที่ทีมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วถ้าจะตั้งคำถามว่าแอตมาดริดตัวรุกเยอะไปไหม ผมไปหาข้อมูลมาดังนี้ครับว่าถ้าย้อนดูกลับไปจากสถิติของแอตเลติโกมาดริดผมย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด เลยนะ ปีนั้นพวกเขามีโอกาสยิงประตูแค่นัดละ สิบจุดเจ็ด ครั้งไม่ได้แชมป์ ปี สิบแปด สิบเก้า โอกาสยิงประตูนัดละ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครั้งไม่ได้แชมป์ ปี สิบเก้า ยี่สิบ โอกาสยิงประตู สิบเอ็ดจุดแปด ครั้งไม่ได้แชมป์ จะเห็นเลยว่าไม่ถึง สิบสอง ครั้งต่อเกมในเรื่องของโอกาสยิงประตู
อืม
แต่ปีที่แล้ว ปีที่แล้วยิงถึง สิบสอง ครั้งต่อเกม เป็น เป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ซีซั่น ยิง สิบสองจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกม แชมป์มาเลย แชมป์มาเลย
อืม
และซีซั่นปัจจุบันเปิดฤดูกาลมาเนี่ย แอตมาดริดโอกาสยิงประตูนะ นัดละ สิบสี่จุดเจ็ด ครั้ง มันเห็นได้ชัดว่าแม้เราจะมองภาพเดียโกซิเมโอเน่เป็นกุนซือที่เคี่ยวเกมรับแน่น
อืม
แต่ไอ้วิธีเคี่ยวเกมรับแน่นของเขาอะถ้ามันเล่นแบบนั้นเหมือนเดิม คือเขาไม่ได้แชมป์มาตั้งแต่ปี สิบสาม สิบสี่ ถูกปะ บางทีผมว่าดิเอโกซิเมโอเน่เหมือนกับปลดล็อกตัวเองว่ามันต้องเติมเกมรุกเข้าไปเพิ่มบ้าง
อืม
ปีที่แล้วถึงเปลี่ยนแผนไง ปกติเอลโชโรเล่นแผนไหน สี่ สี่ สอง เล่นอยู่แผนเดียว
ใช่
อืม
ปีที่แล้วเปลี่ยนมาเล่น สาม ห้า สอง รีดศักยภาพหลุยส์โซเรสได้ฟอร์มมา ผมว่าซิเมโอเน่ก็รู้ครับว่าเคี่ยวอย่างเดียวรับอย่างเดียวมันมันไม่ได้เป็นแชมป์ลีกได้ มันต้องเติมเกมรุกเข้าไป แล้วผมว่าออปชั่นเกมรุกปีนี้มีให้เลือกจัดจ้าน บางทีอาจจะไม่ใช่แค่แผน สาม ห้า สอง อย่างเดียวก็ได้ อาจจะเป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง ก็ได้ เป็น เป็นใครล่ะ อาจจะเป็นโซเรส ยืนคู่กับกริสมัน ชูอัลเฟลิกซ์หน้าต่ำ หรืออาจจะเป็นกริสมันหน้าต่ำ
เออ
หน้าคู่เป็นโซเรสกับอังเคิลคอเรอา
อาๆ
แบบนี้ก็ได้ ผมว่าเอลโชโรเกาถูกจุด โรดิโกเดอเปาก็เป็นกองกลางที่ยิงประตูได้เก่ง
อืม
ผมว่าเอลโชโรรู้ครับว่าบอลรับอย่างเดียวกับสเปนไม่ได้เป็นแชมป์ง่ายๆ
ใช่
มันถึงต้องเพิ่มตัวรุกขึ้นมา ซึ่งผมมองว่าถ้าดูจากการเสริมตัวรุกได้ดีขนาดเนี้ย ได้ทั้งกริสมัน ได้ทั้งโรดิโกเดอปอล ผมว่าแอตมาดริดเป็นเต็งหนึ่งที่จะเป็นแชมป์ลาลิก้าสเปนปีนี้ครับ
อืม
อืม
ครับผม จริงๆบริษัทรับพนันถูกกฎหมายหลายๆสำนักก็ยังให้ก็ให้แอตมาดริดนะเป็นเป็นเต็งแชมป์จริงๆดูจากขุมกำลังดูจากศักยภาพแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือความเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เยอะเท่ากับบาร์ซ่าแล้วก็แล้วก็เรอัลมาดริดด้วย
อืม ใช่ ใช่ใช่
อันนี้สำคัญ
คือ คือซื้อเข้ามาจริง ๆ อะ เอามาใช้อะ สาม คน อะ นับ สี่ ก็คือผู้รักษาประตูอย่างเลอกอง แต่ว่า แต่ว่าแบบว่ามันไม่ได้เป็นการแบบซื้อเข้ามาแล้วไปเปลี่ยนตัวจริงเยอะอะ มันเปลี่ยนตัว
ถูก
อืม
จริงอย่างมากอะ
ต้อง
สอง ตำแหน่งอะผมว่า นอกนั้นก็มาเพิ่มขุมกำลังสำรอง
อืม
ใช่
ให้มันมีทางเลือกมากยิ่งขึ้นอย่างที่โบ๊ทบอก ดังนั้น
อืม
ไม่แปลกนะที่จะเป็นเต็งลาลิก้า แต่ว่าถ้านับในแชมเปี้ยนลีกล่ะ คิดว่ายัง ก็ยังเป็นรองทีมอื่นเยอะไหม?
โอ้ก็ก็ได้อยู่นะ
ผมว่าไม่เยอะนะ
<laughs> ถ้าเกิดว่าฟอร์ม
ผมว่าก็ได้ลุ้นอะ
ฟอร์มดีทุกคนน่ะถ้าเกิดเล่นเข้าฝักเล่นเข้าฟอร์มอ่ะ
ใช่
ก็น่ากลัวแหละ
อืม
ผมว่าจะแกร่งกว่าปีที่แล้ว ใช่ไหม
ใช่ต้องแกร่งกว่าอยู่แล้วแหละ
อืม
แล้วประสบการณ์ในบอลยุโรปเขาเยอะถูกไหมแอตมาดริดที่เข้าชิงมาสองครั้งแล้วผมว่าเขาก็คงแบบ
ใช่
คือพอทีมมันเป็นแชมป์ประเทศได้มันก็ต้องคิดอยากต่อยอดด้วยการหวังถึงแชมป์ยุโรปอาจจะไม่ใช่แบบเต็ง top three แต่ผมว่าสัก top five top six top seven ยังไงก็ต้องมีแอตเลติโกมาดริดผมมองแบบนั้นนะอืม
ใช่ นะเป็นหนึ่งในทีมที่น่ากลัวในยุโรปเลยตอนนี้
ครับอ่ะโอเค
ครับ
ครับผมนะติดตามดูครับผลงานของตราหมีนะในในฤดูกาลนี้ว่าจะไปได้ไกลถึงไหนครับก็นี่คือทั้งหมดครับที่เรามาฝากก่อนจากกันครับขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
อืม
นี่
คอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับ Sportsmanship Awards ครับอ่าปิดโหวตนะวันพรุ่งนี้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมโหวตนักกีฬาไทยที่ท่านคิดว่ามีสปิริตมากที่สุดนะครับก็เข้ามาร่วมโหวตกันได้ผ่านช่องทางของ Siamsport นะครับก็ใครที่เข้ามาโหวตเนี่ย คุณจะมีลุ้นเงินรางวัลพิเศษจากทางไทยเบฟที่จะมอบให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับผ่านเว็บไซต์ของ Siamsport เข้ามาแล้ว search ได้เลย Sportsmanship Awards นะรางวัลนี้
ครับ
นี่นะครับถือว่าเป็นกำลังใจมอบให้กับนักกีฬาไทยที่พวกท่านชื่นชอบแล้วก็จะจัดขึ้นเป็นประจำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามรางวัลนี้ด้วยนี่ใครที่เป็นแฟนกีฬาไทยนะครับมีทุกแขนงทุกสาขาทุกกีฬานะที่เข้าชิงให้ร่วมโหวตกัน
อืม ครับ
ครับผม
แล้วก็สปอนเซอร์อีกหนึ่งเจ้าครับธนาคารกสิกรไทยครับกับบัตรเครดิต LINE Point Credit Card ตอบโจทย์คนที่ชอบสะสม point เอาไว้ใช้งานนะครับคืนเยอะได้ไวใช้ให้สุดทุกการใช้จ่ายได้ LINE Point สามเปอร์เซ็นต์ แบบไม่จำกัดการรูดหนึ่ง LINE Point เท่ากับหนึ่งบาทแล้วก็ point เข้าไวไม่ต้องรอหนึ่งรอบบัญชีเหมือนบัตรทั่วไปนะหน้าบัตรมีให้เลือกสามแบบสีดำเป็น Limited Edition ครับสมัครได้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้ติดต่อได้ที่กสิกรไทยทุกสาขาหรือว่าจะสมัครในแอปพลิเคชันของ K Plus ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับ
ครับ
โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เหมือนเดิมครับแล้วก็กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เราสามคนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ